ทีวีนะครับนี่มาอยู่กับผมครับจินบานา มาดูเท่าฮีโร่ครับ ซื้อมาสี่หมื่นครับ แล้วก็มาแต่งนิดหน่อยครับ ซื้อเหล็กซื้ออะไรมาทำโครงทรงเสริมแหนบ ใส่ไฟก็หมดประมาณ สองพันห้าร้อย มาดูครับ สี่หมื่นห้าว่าจะไหวไหมเนี่ย มีคนมาติดต่อแล้วไม่ขายนะครับ สำหรับเจ้าฮีโร่คันนี้โอ้โหแรงสั่งได้เลยโอ้ สุดจัด นี่ก็ประมาณ เกือบสองตันนะครับ รถยกเจิมเจิมเป็นรติ จีเซ่แบบ
ยางตึงเป๊ะนะ
โอ้ โอ้แรงดีแต่แรงเหลือๆเลยครับ กระชากขึ้นนะครับนี่
ในข้างนอก
เดี๋ยวมารีวิวตอนเอามันอะไรลงครับ ตอนนี้แค่มาดูว่า ใช้งานจริงครับ คุ้มครับสี่หมื่นครับราคานี่ เจ๋วมากเลย คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะมารีวิวชมต่อครับ